ผมวันนี้ก็พบกับผมอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็อยู่กับมังงะเรื่อง My Hero Academia นะครับ ก็ นี่คือหนังสือที่ผมเก็บเป็นเรื่องแรกนะครับ ซึ่งเก็บมาตั้งแต่ต้นมกราของปีนี้นะครับ เก็บมาตั้งแต่เล่ม1ยันเล่มล่าสุดก็คือเล่มที่ 30 นะครับ ก็ ซื้อราคาปกนะครับ ก็ไม่มีแพ็คชุดเลยนะครับ คือผมมารู้ทีหลังว่ามันมีแพ็คชุดนะครับ ก็เลยจัดราคาปกเต็มที่ครับ เต็มที่ราคาปก ก็มีทั้งหมด 30 เล่มนะครับ ช่วงแรกๆเนี่ยผมจะเก็บแบบอาทิตย์นะครับ ละ 3 เล่มก็คือเล่ม 1 เล่ม 2 เล่ม 3 แล้วก็ 4 5 6 ไปเรื่อยๆครับ จนครบ 30 เล่มนะครับ ซึ่งมันซื้อมานานเลยนะ คือผมเก็บเล่มแรกๆเนี่ยถึงเล่ม 28 เนี่ยประมาณตั้งแต่ช่วงเมษานะครับ แล้วก็ 29 30 ก็เพิ่งออกมาไม่นานนะครับ ก็ pre-order ไป ซึ่งทุกเล่มเนี่ยผมบอกเลยนะครับว่า My Hero เนี่ยกระดาษมันไม่ได้ดีนะครับ แต่ถ้าเรารักษามังงะเป็นนะครับ มังงะจะขาวแบบนี้นะครับ นี่ตั้งแต่มกรานะครับยังขาวอยู่เลย แต่มันก็จะมีบางเล่มนะครับที่เหลือง ผมก็ไม่รู้ว่ามันเหลืองยังไงนะครับ มันเหลืองได้ไง นี่เริ่มเหลืองนะครับ เล่มนี้ จะเห็นไหมมันในกล้องไม่น่าเห็นนะ เนี่ยเริ่มเหลืองแล้ว คือบางเล่มมันก็เหลืองนะครับ ตามกาลเวลาครับ มันควบคุมไม่ได้จริงๆครับ เรื่องหนังสือเหลืองนะครับ ซึ่ง My Hero เนี่ยผมตอนนั้นนะ ตอนช่วงมกราที่ผมดูอะอนิเมะนะครับ ประมาณซีซั่น3ภาคไทยนะ ภาคไทยซีซั่น3ผมก็ซื้อมังงะนะครับ ตั้งแต่ประมาณเล่ม8อะซื้อเล่ม8ซัดยาวไปเลย อ่านรัวๆ สนุกมาก My Hero สนุกมาก ซึ่งแต่ละช่วงนี่มันจะมีแบบความสนุกต่างกันนะ เช่นช่วงแรกงานโรงเรียนสนุกสนานสู้กันไปสนุกสนุกนะครับ แล้วก็จะมีฉากสู้กับAll for One นะครับ ฉากนั้นก็เดือดเดือดเลยครับ แล้วก็ช่วงต่อมาก็เป็นช่วง ฝึกงานกับฮีโร่ก็มี แล้วก็ช่วงงานโรงเรียนงานโรงเรียนนี้รู้สึกจะเป็นเล่ม 19 นะครับ เล่มนี้นะครับ เล่ม 19 20 นี่คือช่วงงานโรงเรียนนะครับ แล้วก็ภาคนี้เป็นภาค Endeavor ที่ ช่วยฮอกแล้วก็สู้กับวิลเลนนะครับ อยู่ประมาณเล่ม 21 ซึ่งตอนนี้อนิเมะฉายถึงซีซั่น5นะ ก็ซีซั่น5จะเป็นช่วงซีซั่น4อ่ะ เอ้ยซีซั่น5ดิซีซั่น5น่ะจะเป็นช่วงมังงะเล่ม 22 23 คือเป็นการสู้ของ ห้อง A กับห้อง B นะครับ น่าจะถึงเล่ม20 23ถึงเล่ม 23 น่าจะนะ ถ้าผมจำไม่ผิด แล้วก็ช่วงเล่ม 24 เนี่ยจะเป็นช่วงสงครามแล้วนะครับ สงคราม 24 25 เนี่ยช่วงสงคราม ซึ่ง ซีซั่น6เนี่ยเขากำลังทำอนิเมะอยู่ รอติดตามได้นะครับ ซึ่งช่วงสงครามผมบอกเลยว่าสู้กันแบบสนุกสนุกมากสนุกสุดๆ คือแบบบวกกันยับยับแต่มันจะแบบค่อนข้างนานเลยนะ ซึ่งตอนนี้ ถ้าใครอยากติดตามแบบเรียลไทม์นะครับรายสัปดาห์ก็ไปอ่านใน มังงะพลัสนะครับซึ่งจะมี อยู่นะครับเป็นอาทิตย์ซึ่งตอนนี้มีถึงเล่ม30ผมบอกก่อนเล่ม28 29 30นี่คือช่วงที่สู้กับ ชิงาราคิกับ All for One นะครับซึ่งจะแบบ เข้มข้นเลยนะครับเล่ม28 29 30สนุกมากครับสนุก เรื่องนี้นะครับผมอยากให้แบบคนที่ดูอ่ะสนุกนะ อยากให้ซื้อนะครับเพราะว่ามันสนุกมากครับสำหรับผม คือพูดง่ายๆคือ My Hero อ่ะเป็นมังงะเรื่องแรกนะครับที่ผม เก็บครบตั้งแต่เล่ม1ยันเล่มล่าสุดนะครับ อันนี้นับเฉพาะแบบ10เล่มขึ้นนะคือแบบ My Hero อ่ะเรื่องแรก นะครับที่ผมเก็บครบ เรื่องอื่น <laughs> ผมยังเก็บไม่ครบเลยนะครับ ก็ ผมชอบมากจริงๆนะครับสำหรับ My Hero ซึ่งก็มี Character Book นะผมเคยรีวิวไปแล้วCharacter Book แล้วก็มีเป็น My Hero Smash นะครับ My Hero Smash เป็นแนวการ์ตูนแก๊กนะครับเล่มละ50 บาท55 บาท แล้วก็เป็นนิยายภาค The Movie 2 เล่มนะครับที่ผมมีอยู่นะครับ สำหรับ My Hero ซึ่งเป็นเรื่องที่ผมชอบมากๆสำหรับเรื่องนี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบการรีวิวมังงะ My Hero ทั้งหมดที่ผมมีทั้งหมด30 เท่าไหร่นะ30 34 เล่มนะครับ34 เล่ม ขอจบการพูดคุยเกี่ยวกับมังงะ My Hero ไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ